คือเป็นผู้ใหญ่มันก็ควรจะทำอะไรให้คนนับถือค่ะ แล้วเรื่องนี้คุณณัฐวุฒิเขาก็ทำอยู่ จำได้ไหมคะตอนนั้นเนี่ย เขาไปยื่นหนังสือให้กับพรรคก้าวไกล นะคะ ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยช่วย เรื่องของเก้าสิบเก้าศพ อันนั้นก็ยิ่งแสดงให้เห็นนะคะว่าคุณไม่ได้อะไรกับเพื่อไทยแล้วคุณไปแล้วอะ แล้วยังไงเขาไม่ทำอะไรให้หรือเขาทำไม่ได้หรืออะไรยังกลับมาอีก นี่คือกลุ่มคนเนี่ยนะคะที่ที่ฉันบอกว่า วันวันหนึ่งมีแต่บอกว่าทักษิณทิ้งทักษิณทิ้งในขณะเดียวกันพวกคุณน่ะ พวกคุณทำอะไรไว้อะตั้งแต่ตั้งแต่ทักษิณกลับมาเนี่ยอ่ะ นะคะ ก่อนหน้านั้นดิฉันบอกว่า หลังการรัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ยนะคะ คุณ ก็พูดง่ายๆว่าเริ่มนะคะที่จะแบบหายไป นะคะโดยเฉพาะในตอนที่มันมีการรัฐประหารหลังรัฐประหารแล้วเนี่ยนะคะมันมีหลายคนที่ถูกจับไปปรับทัศนคติอะไรบ้างเนี่ยก็ยุติการเคลื่อนไหวไปพักหนึ่งจนกระทั่งนะคะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่ม ที่เป็นที่เป็นกลุ่มออกมาเรียกร้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมามาไล่ลุงตู่หรืออะไรต่ออะไรนะคะกลุ่มเนี้ย เขาก็ไป ร่วมกันหรืออะไรหรือ เห็นดีด้วย นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันมีข่าวหนึ่งนะคะที่เขาไปยื่นหนังสือให้กับพรรคก้าวไกล นะคะให้ผู้ให้ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ ดำเนินการเรื่อง เก้าสิบเก้าศพ เอาก็ไม่ได้ว่าอะไร นะคะแล้ววันนี้มาพูดแบบนี้พูดเสมือนหนึ่งว่า พรรคเพื่อไทยนั้นไม่ไม่ได้สนใจใยดีอะไรคนเสื้อแดงเลยคือคือคือในขณะที่มันเป็นกระแสตรงนี้แล้วคุณออกมาพูดประเด็นนี้เนี่ยดิฉันถามว่าต้องการอะไร นะคะ ไม่ได้บอกว่าไม่ควรพูดหรืออะไรแล้วไม่ได้บอกว่าไม่ไม่อ่าไม่ให้พูดแต่กำลังจะสงสัยว่าจังหวะอย่างนี้ออกมาตอนนี้คือต้องการอะไร แค่นั้นเองค่ะ คืองง นะฮะไม่เข้าใจ ว่ามันเป็นเวอะไรเหรอคะที่ออกมาเนี่ย การทวงบุญคุณพรรคเพื่อไทยนะดิฉันบอกว่าก็ทวงไปเถอะ นะฮะดิฉันไม่รู้หรอกค่ะว่ามีใครได้อะไรกันไปบ้าง แต่ฉันเชื่อว่าคนเสื้อแดงส่วนใหญ่เนี่ยรู้ นะฮะแต่ตัวดิฉันไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เป็นสมาชิกหรือไม่ได้เป็นอะไรกับนปชนะคะเราเป็นคนเสื้อแดงคนหนึ่ง ที่เรียกร้องความยุติธรรม แล้วก็ต่อสู้ กับฝ่ายตรงกันข้าม นะคะ มาจนกระทั่งถึงทักษิณได้กลับบ้าน ก็ถือว่าหมดภารกิจของเราแล้วด้วยซ้ำไป ยังจะต้องการอะไรจากเขาอีกสำหรับตัวดิฉันคิดอย่างนี้ นะคะแต่เมื่อการเมืองมันเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไปอย่างที่เราได้เห็น การต่อสู้มันยังไม่หยุดนะคะ การทวงบุญคุณจากพรรคเพื่อไทยว่าได้ประโยชน์จากการเสียชีวิตของคนเสื้อแดง แล้วก็ไม่ดำเนินการอะไรเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามันมีวิธีมากมายที่คุณจะพูด และบรรดาพวกกลุ่มของพวกคุณเองเนี่ยนะคะดิฉันก็เชื่อนะคะว่าเรื่องแบบนี้ก็พูดคุยกันอยู่แหละ พวกคุณเองก็เคยเคลื่อนไหวแล้วมันก็ไม่ได้สำเร็จซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าทำไมมันถึงไม่สำเร็จ คุณเองนะคะดิฉันบอกว่าเออก็ก็ให้เครดิตแหละก็ถือว่าโอเคดิ้นรนเพื่อจะทำนู่นนี่นั่น กรณีของการที่ไปเชิญโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนะคะมาทำเรื่องนี้ก็ทำกันอยู่เป็นปีๆเหมือนกันมันก็ไม่ได้ผลค่ะ คือหมายความว่าตอนนั้นที่ทำไปเนี่ยไปถึงไหนเนี่ยก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลย ใช้เงินไปเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วเรื่องมันไปถึงไหนสรุปแล้วเรื่องนี้นะคะเอากันเอายังไงกันกันแน่แค่นั้นเอง ดิฉันบอกว่าหลังจากที่มีการรัฐประหารปีห้าเจ็ดนะคะเขาก็ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวอะไร นะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเลยก็คืออยู่กันนิ่งๆจนกระทั่งทักษิณกลับบ้านนี่แหละก็มันก็เลยออกอาการกันหลายคนแม้กระทั่งไอ้คางคก ซึ่งดิฉันเคยคิดอยู่เสมอว่าทำไมพวกเขาไม่เคยว่ากันเองเลย ก็น่าจะคิดอะไรเหมือนเหมือนกันนั่นแหละค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะฉันบอกว่าคุณเองทำตัวยังไงล่ะ ถ้าคุณจะแสดงออกถ้าคุณจะพูดถึงคนเสื้อแดงหรือคุณต้องการจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนเสื้อแดงวันนี้คุณยืนอยู่กับฝ่ายที่เป็นเสื้อแดงหรือยัง คุณก็ไม่ได้อยู่กับเสื้อแดงนะคะ เพราะอะไร จำได้ไหมคะมีการรำลึกนะคะที่ราชประสงค์อ่ะ คุณก็อยู่คนละกลุ่มกับพวกเสื้อแดงที่เขาไปรำลึก คุณไปยกย่องเชิดชูนะคะบุ้ง แล้วคนเสื้อแดงที่เสียชีวิตที่คุณบอกว่าแปดสิบกว่าคนเนี่ยนะคะที่คุณเอามาพูดเนี่ย เขาอยู่ไหน ตอนนั้นเนี่ยคุณกำลังทำอะไรอยู่คะ ดิฉันแค่งงอะค่ะว่าว่าตัวคุณเองเนี่ยนะฮะมันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณไปฝ่ายนู้น ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือแม้แต่การที่จะไปออกรายการอะไรต่ออะไร คุณคือคุณก็แสดงออกให้คนรู้แล้วว่าคุณไม่เอาฝ่ายนี้ ซึ่งคุณก็อาจจะอ้างว่าก็นี่ไงมันไม่ช่วยก็เลยไม่อยากไม่ได้ไม่ได้อะไรมันหรือคะ ตอนรำลึกคนเสื้อแดงเนี่ยนะคะมีคนพูดกันเยอะนะคะดิฉันเชื่อว่าหลายคนก็คงจะจำได้ที่มีการจัด เวทีมีการเอารูปของวีรชนเนี่ยนะไปอยู่ต่ำกว่าไอ้บุ้งเนี่ย แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะตัวคุณเองวันนี้คุณก็ไม่ได้ยืนอยู่กับคนเสื้อแดง พรรคเพื่อไทยกับคนเสื้อแดงตอนนี้เนี่ยนะดิฉันบอกว่าสถานการณ์มันคัดกรองคนก็แค่นั้นแหละ คนที่จะเป็นหรือไม่เป็นคนเสื้อแดงมันมันอยู่ที่อะไรคะ มันก็อยู่ตรงที่ว่าเขากระทำอะไรยังไงก็เช่นไม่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 เลือกพรรคเพื่อไทยแล้ว มันมีวิธีที่จะสั่งสอนพรรคเพื่อไทยตั้งเยอะเช่น เวลาเลือกตั้งก็ไม่ต้องไปเลือกมันแค่นั้นเอง นะคะ ส่วนคนที่เขายังอยากเลือกอยู่ จะไปบอกว่าเขาไม่มีอุดมการณ์จะไปบอกว่าเขาแบกเขาอะไรนู่นนี่นั่นดิฉันก็ถามว่า คนมันจะแบกใครหรือมันจะอยากแบกใครหรือใครจะมาให้แบกมันเป็นสิทธิของกูไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นดิฉันพูดแค่นี้แหละค่ะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็คงคิดอะไรไม่ต่างจากดิฉันประเด็นที่วันนี้ถามก็คือ ออกมาทวงนะคะ ออกมาทวงบุญคุณกับพรรคเพื่อไทยเพื่ออะไร และทำไมถึงมาทวงตอนนี้ หลังการเลือกตั้งที่ผ่านมาอบจเนี่ยก็คือยังไงกันนักหนา งงค่ะ นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยได้อานิสงส์จากการตายของวีรชนเสื้อแดง แล้วจะทวงความยุติธรรมให้เขาเนี่ยนะคะเมื่อไหร่ และอย่าอ้างว่าให้ เจ็ดจุดห้า ล้าน ใครจะยอมให้ฆ่าตัวเองแลก เจ็ดจุดห้า ล้านบ้างถามอะไรอย่างนี้คะ ถูกไม่มีใครแล้วค่ะที่จะขายตัวเองนะฮะขายชีวิตขายวิญญาณตัวเองด้วยเงิน เจ็ดจุดห้า ล้าน แต่ที่คุณพูดอย่างนี้เนี่ยคุณพูดเสมือนหนึ่งว่าพรรคเพื่อไทยเป็นคนที่ทำให้ นะคะเกิดการตายหรือไปทำให้เขาตายแล้วก็เอาเงินฟาดหัว เจ็ดจุดห้า ล้านเหรอฮะ นะคะเอา หญิงแบกแล้วยังไงล่ะ มีปัญหาอะไร แบก <laughs> ไปแบกบนหัวมึงเหรอ ประสาท นะคะ คือมาทวงอะไรตอนนี้ โอเคเรื่องของคดีดิฉันบอกว่า เท่าที่ตัวตัวดิฉันเองรู้มา ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะไม่โกรธแค้นแม้แต่ตัวดิฉันเอง นะคะแต่ก็ต้องดูว่าตอนนี้ ดิฉันกำลังชี้ประเด็นว่าทำไมคุณถึงออกมาตอนนี้เท่านั้นเอง นะคะ คนที่เขาไม่ได้อะไรก็มีแต่เขาไม่ได้พูด คนเสื้อแดงที่ออกมาสู้เนี่ยนะคะโดยไม่ได้เรียกร้องหรือไม่ได้อะไรเนี่ยนะคะเยอะแยะมากมายบางคนเนี่ยนะคะพูดง่ายๆหมดเนื้อหมดตัวจากที่เคยมีตังค์อ่ะ ออกมาต่อสู้กันเนี่ยนะคะ ขายที่ขายทางก็มีค่ะ นะคะ คุณมาทวงแบบนี้เนี่ยเท่ากับคุณมาจุดประเด็นนะคะคุณกำลังจุดประกายอะไร คุณต้องการสื่อถึงอะไร ดิฉันกำลังจะถามมาค่ะว่ามันไม่ได้มีใครหรอกค่ะที่จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หรือไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็รู้เท่าๆกันกับคุณนะคะแต่ประเด็นที่ดิฉันจะกำลังจะพูดคือทำไมคุณถึงมาทวงอะไรตอนนี้ ทำไมคุณถึงมาพูดตอนนี้ นะคะ ไม่เข้าใจอ่ะ ช่วยบอกหน่อยดิคะ ใช่ถูกต้องดิฉันบอกว่าจะมีจะมีใครล่ะคะที่ช่วย หรือแบบว่าอยู่เคียงข้างคนเสื้อแดงได้เท่ากับพรรคเพื่อไทยอ่ะ ตอนพวกคุณตั้งเวทีมีนักการเมืองพรรคไหนบ้างคะที่ขึ้นเวทีคุณน่ะก็มีแต่คนของเพื่อไทยทั้งนั้น แล้วมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้ถูกอะไรต่ออะไรควบคู่กันไปด้วยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาอ้างแบบนี้หรือจะมาพูดหรือจะมาทวงแบบนี้ดิฉันบอกว่าทวงได้แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทวงตอนนี้ แล้วทำไมคุณไม่พูดถึงคนที่มันทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะที่จะมาพูดเรื่องนี้เพื่อให้คนเสื้อแดงเนี่ยไม่เอาเพื่อไทย เพราะคนที่ไม่เอาเนี่ยก็ไม่เอาอย่างคุณเนี่ยคุณก็ไม่เอาอย่างคุณเนี่ยแดงไปถึงไหน คุณเป็นแกนนำพาคนออกไปชุมนุม คุณแดงกว่าเราอีกอะคุณยังกลับได้เลย คือดิฉันบอกว่าการพูดโพสต์มาเนี่ยนะคะจะบอกเลยค่ะ ส่วนตัวดิฉันเนี่ยนะคะ ด้วยความที่เราเนี่ยเคยคือพูดง่ายๆว่าก็เหมือนกับเป็น อ่าพวกเดียวกันน่ะ